เออคือว่า ฉันไม่ได้วาดรูปเองหรอก แม่ฉันจ้างมืออาชีพมาทำให้อ่ะ
จ้างมืออาชีพมาทำให้เหรอ
ขี้โกงขี้โกง
แล้วอาชีพเสริมที่เธอว่าเนี่ย มันมันคืออะไรอ่ะ
ก็สมมติใช่ปะมีคนอยากกินชานมไข่มุก แต่ว่ากลัวอ้วนไง ก็ให้ติดต่อฉันมา แล้วฉันก็จะไปกินให้เขาดู คิดค่าเหนื่อยแค่ ยี่สิบบาท
คือเขาต้องจ่ายเงินเพื่อที่จะซื้อชานมไข่มุก ให้เธอ แล้วก็ต้องจ่ายค่าจ้างให้เธออีกนี่นะ
ถูกต้อง
แม่จะไม่ยอมให้หนูอะน้อยหน้าใครในชั้นเรียน หนูจะต้องเป็นเด็กที่เก่งที่สุด
สนเท่หน้านายดูโอเคขึ้นนะ ใช่ ดีจริงๆที่จ้างเธอมาเนี่ยใช่เลย เอาไปเลยยี่สิบบาท
ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ
เพราะเธอทำให้ครูต้องสร้างมาตรฐานขึ้นมาใหม่ ทำให้เพื่อนๆ และคนอื่นๆต้องเดือดร้อน
ไปเหอะปะ
ฉันโพสต์ลงไอจีเสร็จอะมันก็หมดประโยชน์กับฉันแล้ว งั้นเธอช่วยจัดการกินมันด้วยแล้วกันนะ
ของแบบนี้ทำงานฟรียังได้เลย ตั้งแต่ทำกิจการกินแทนคุณเนี่ยอ้วนเอาอ้วนเอา นั่นสิ ฉันก็ไม่คิดว่ากิจการมันจะเฟื่องฟูขนาดนี้
บางครั้งเราก็ต้องจ้างมืออาชีพมาทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้บ้างค่ะ
งั้นกินกันเลยลูก ไม่ต้องเกรงใจแม่นะ